ถ้าเรารู้แล้วว่าอ๋อเฮ้ยฤดูนี้มันต้องเกี่ยวกับความร้อนแน่เลยเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้จะทำให้เราเกิดโรคเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วเราก็ต้องทำไมคะดูแลตัวเอง
อืม
การนอนต้องนอนให้เร็วหน่อยนะคะทานน้ำให้เพิ่มขึ้นเพราะว่าอะไรคะความร้อนไงมันสูญเสียน้ำมากทำให้เหงื่อออกเราก็ต้องทานน้ำแต่น้ำก็คือน้ำในที่นี้คือต้องเป็นน้ำอุณหภูมิปกติทีนี้เราก็ต้องมาดูแลตัวเองเรื่องพวกนี้การกินการนอนอาหารเราก็อย่าไปเพิ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะรู้ว่ามันร้อนแล้วเราก็ต้องหาอาหารที่ออกฤทธิ์เย็นหน่อยแต่ไม่ถึงกับเย็นจัดนะเย็นจัดไปก็ไม่ดีอย่างที่บอกอย่าพยายามอย่าหักล้างนะคะให้มันอยู่กลางๆกึ่งๆกลางๆเหมือนออกฤทธิ์สุขุมเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
สมมุติว่า ไม่ต้องสมมุติก็ได้อาหารเนาะดูผักผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นเราก็เอามาทำเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นมะระขี้นก เอามาลวกสักหน่อยหนึ่งเพราะถ้าเป็นผักดิบมันก็จะเย็นเกินก็เอามาลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะ
ค่ะ น้ำพริกอะไรคะถ้างั้น
อา น้ำพริกกะปิก็ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไอ้นี่ก็ถ้าหน้านี้ก็จะเป็นสะเดาสะเดากับน้ำปลาหวานปลาดุกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ทานได้แล้วก็มะระจีนมะระจีนเราจะเอา
ค่ะ
มะระยัดไส้อย่างเงี้ยทำแกงจืดทานก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเพกาอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะคะฝักเพกาเคยเห็นฝักเพกาไหม
ค่ะ
เออเอามาลวกแล้วก็จิ้มน้ำพริกหรือจะทำเป็นน้ำพริกเพกาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเราเอาพวกเนี้ยมาประกอบเป็นอาหาร
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็เอามาทานเพื่ออะไรคะทานอาหารเป็นยาอย่างที่บอก
ซึ่งเหล่านี้จะมีรสค่อนข้างเย็นแต่สุขุมถูกไหมคะ
อาใช่ออกเป็นสุขุมเย็น
อือฮึ
นะคะเพราะว่าเวลาเราตำน้ำพริกมันก็ต้องมีอย่างอื่นเนาะมีพริกหน่อยหนึ่งกระเทียมหน่อยหนึ่งหอมหนึ่งหน่อยหนึ่งมันก็ปนเปกันไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ใช่เย็นเกินเนี่ยกินพวกเนี้ยค่ะมันจะทำช่วยให้ร่างกายเราอะกลับคืนสู่สมดุลไม่ให้มันป่วยอย่างที่บอกแพทย์แผนไทยเนาะมีความเชื่อว่าเราเจ็บป่วยเพราะเราอะไรคะขาดสมดุล
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อย่างสมดุลอย่างที่บอกอีกนั่นแหละว่ามันไม่มีตรงกลางอย่างงี้เป๊ะๆมันนิดๆหน่อยๆอะได้นะคะทำให้ร่างกายอะมันสมดุลก็คือไม่ให้มันเจ็บป่วยเกินได้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออมันก็จะไม่เกิดการเจ็บป่วย